ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายกฤษฎาจีนะวิจารณะ ยื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง หลังจากนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงนามคำสั่งแบ่งงานให้กับรัฐมนตรีช่วยประจำกระทรวงการคลัง ซึ่งมีกระแสข่าวว่าน้อยใจหลังจากได้กำกับดูแลส่วนราชการเพียงหน่วยงานเดียว คือสำนักงานบริการหนี้สาธารณะ หรือสบน.เพียงเท่านั้น และได้เป็นรัฐมนตรีช่วยลำดับสุดท้ายคือลำดับที่ 3 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้มีหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคถึงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ และนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีหนังสือระบุว่าด้วยข้าพเจ้านายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์มีภารกิจส่วนตัวหลายประการข้าพเจ้าจึงขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและตำแหน่งอื่นๆในพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ